เธอคือราชธิดาของราชินีอิซาเบลลาแห่งคาสตีลและกษัตริย์ Ferdinand แห่งอารากอน ชะตาชีวิตบอกเธอจะกลายเป็นราชินีผู้ทรงอำนาจที่สุดในยุโรป แต่โลกกลับจดจำเธอด้วยอีกชื่อหนึ่ง คือฮวนน่าลาโลกา ฮวนน่าผู้บ้า เรื่องจริงหรือข้ออ้างทางการเมือง วันนี้ครับจะพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวของสตรีที่ตกเป็นเหยื่อของทั้งความรักและเกมการเมืองกันครับ สวัสดีครับหมอบิมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับกลับสู่รายการ TheDPodcast กันอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของกษัตริย์ของทางฝั่งยุโรปอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของสตรีผู้หนึ่งครับที่ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระราชินีนาถแห่งอาณาจักรคาสตีลครับซึ่งท่านในตอนที่แล้วนะครับที่ใครได้ฟังมาก็จะได้รับฟังเรื่องราวของสมเด็จพระราชินีอิซาเบลลาแห่งคาสตีลไปแล้วครับเรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของพระธิดาของพระองค์ครับก็คือสมเด็จพระราชินีฮวนน่าแห่งคาสตีลครับ ฮวนน่าแห่งคาสตีลนะครับหรือภายหลังเนี่ยถูกเรียกว่าฮวนน่าลาโลกาครับถือกำเนิดขึ้นมาครับเป็นพระธิดาของกษัตริย์และราชินีคาทอลิกคือพระนางอิซาเบลลาแห่งคาสตีลและพระเจ้า Ferdinand แห่งอารากอนในช่วงที่สเปนนะครับกำลังก่อรูปก่อร่างสร้างตัวครับเป็นมหาอำนาจแห่งยุโรปสมัยใหม่พระนางนะครับไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาเพื่อครองราชบัลลังก์ครับแต่เพื่อเป็นหมากทางการทูตครับของราชวงศ์ทว่าครับพื้นฐานทางครอบครัวการศึกษาแบบมนุษยนิยมและบรรยากาศทางการเมืองศาสนาอันเข้มข้นในวัยเยาว์ครับกลับกำหนดชะตาให้เธอครับก้าวสู่ศูนย์กลางประวัติศาสตร์ยุโรปในเวลาต่อมาเจ้าหญิงฮวนน่านะครับเกิดในวันที่หกพฤศจิกายนครับปีหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าที่เมืองโตเลโดครับภายใต้ราชวงศ์ทรัสทามาราครับพระนางเป็นพระธิดาองค์ที่สามที่รอดชีวิตครับของสมเด็จพระราชินีอิซาเบลลาแห่งคาสตีลและพระเจ้า Ferdinand แห่งอารากอนการประสูติของเจ้าหญิงฮวนน่านะครับเกิดขึ้นหลังการแต่งงานเชิงรัฐระหว่างรัฐคาสตีลและอารากอนเพียงหนึ่งทศวรรษครับ ทำให้เธอนะครับมีศักดิ์เป็นเจ้าหญิงที่มีคุณค่าทางการเมืองสูงมากเลยครับนั่นหมายความว่าเธอเนี่ยคือสะพานเชื่อมสองอาณาจักรใหญ่เข้าด้วยกันครับในสายลำดับราชวงศ์นะครับเจ้าหญิงเนี่ยมีพี่น้องหลายพระองค์เลยครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงอิซาเบลล่าซึ่งตอนหลังนะครับก็จะได้ไปเป็นราชินีของโปรตุเกสเจ้าชายจอห์นนะครับซึ่งเป็นรัชทายาทแห่งคาสตีลและอารากอนครับเจ้าหญิงมาเรียและเจ้าหญิงแคทเธอรีนซึ่งเจ้าหญิงแคทเธอรีนผู้นี้แหละครับก็คือแคทเธอรีนแห่งอารากอนที่จะไปเป็นราชินีแห่งอังกฤษต่อไปถ้าฟังดูแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าโอกาสในการขึ้นครองราชย์ของพระนางเนี่ยดูห่างไกลเหลือเกินนะครับตั้งแต่วัยเยาว์ในวัยเยาว์ของเจ้าหญิงฮวนน่านะครับดำเนินไปพร้อมกับการเกิดสงคราม Reconquista ครับซึ่งมันเป็นสงครามนะครับที่ชาวสเปนเนี่ยเขาไปตีเพื่อแย่งเอาดินแดนทางตอนใต้ครับของคาบสมุทรไอบีเรียที่ปกครองภายใต้การปกครองของมุสลิมเนี่ยกลับคืนมาซึ่งช่วงเวลานั้นครับเป็นช่วงท้ายๆแล้วและก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวสเปนครับกำลังเข้าปิดล้อมอาณาจักรเกรนาดาที่อยู่ทางตอนใต้ และในตอนนั้นนะครับก็มีการปฏิรูปศาสนาเกิดขึ้นครับในช่วงรัชสมัยของพระราชินีอิซาเบลลาภายในราชสำนักตอนนั้นนะครับก็จะมีการเคร่งครัดและเน้นระเบียบวินัยเป็นอย่างมากเลยครับมีความเคร่งศาสนาและภาพลักษณ์ของรัฐแคทอลิกที่เข้มแข็งครับการเมืองภายในและการศึกภายนอกครับทำให้บรรยากาศราชสำนักเนี่ยมีความจริงจังและมีความเป็นทางการอย่างมากเลย เจ้าหญิงฮวนน่านะครับได้รับการศึกษาตามแบบมนุษยนิยมเรเนซองส์นะครับอย่างเข้มข้นพระนางครับเติบโตขึ้นมาเป็นเจ้าหญิงที่มีระเบียบวินัยสูงฉลาดและเฉียบรวมถึงซึมซับทั้งศรัทธาและเหตุผลของยุคสมัย พระนางทรงศึกษาภาษาละตินภาษาฝรั่งเศสโปรตุเกสทรงศึกษาปรัชญากฎหมายพระศาสนจักรดนตรีขณะเดียวกันครับก็ยังได้มีการเรียนรู้การขี่ม้าการเต้นรำพิธีการบทกวีดนตรีเพื่อเตรียมพร้อมครับสำหรับบทบาทในฐานะราชินีที่จะไปอยู่ต่างแดนหลักฐานร่วมสมัยนะครับมักบันทึกไว้ว่าเจ้าหญิงฮวนน่าเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้างดงามครับสงบเสงี่ยมฉลาดลึกรักความเงียบและวินัยแต่เธอก็มีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวครับด้วยความที่เจ้าหญิงฮวนน่านะครับไม่ใช่รัชทายาทอันดับต้นของบัลลังก์ครับเจ้าหญิงฮวนน่าจึงถูกมองให้เป็นสะพานทางการทูตครับนั่นก็คือเหมาะสมที่จะสมรสกับราชวงศ์ยุโรปเพื่อสร้างพันธมิตรขณะเดียวกันครับการศึกษาระดับสูงก็ทำให้พระนางครับพร้อมที่จะรับบทบาททางการเมืองที่ซับซ้อนกว่าที่เจ้าหญิงส่วนใหญ่เนี่ยเคยได้รับมา ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครับเจ้าหญิงฮวนน่าแห่งคาสติลเนี่ยถูกส่งไปอภิเษกกับฟิลิป the Handsome นะครับหรือฟิลิปรูปงามครับแห่งเบอร์กันดีแห่งราชวงศ์ฮับสบวร์กถ้าใครที่เคยฟังในคลิปก่อนๆนะครับที่เล่าเกี่ยวกับราชวงศ์ฮับสบวร์กเนี่ยก็จะต้องคุ้นชื่อนี้เป็นอย่างแน่นอนเลยครับการแต่งงานในครั้งนี้นะครับเป็นเสมือนพันธมิตรทางการเมืองครับระหว่างสเปนกับราชวงศ์ฮับสบวร์กเมื่อทั้งคู่นะครับได้พบกันครั้งแรกมันกลายเป็นเสมือนรักแรกพบเลยครับเจ้าหญิงฮวนน่านะครับที่ถูกบันทึกว่ามีความสวยงามได้พบกับเจ้าชายฟิลิปส์ครับที่ได้รับสมญานามว่ารูปงามเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเรื่องราวในเทพนิยายใช่ไหมครับเจ้าหญิงรูปงามกับเจ้าชายรูปงามได้พบกันเรื่องราวนี้นะครับได้ถูกบันทึกไว้ว่าทั้งคู่เนี่ยได้ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นเลยครับอะไรมันจะคล้ายกับนิยายดิสนีย์ขนาดนั้นล่ะครับและความรักแรกเริ่มนะครับมันก็เต็มไปด้วยความหวานชื่นครับพิธีอภิเษกสมรสของทั้งคู่นะครับถูกจัดขึ้นอย่างหรูหราเลยครับในเมืองเรียร์ปัจจุบันครับก็อยู่ในประเทศเบลเยียมหลังแต่งงานในช่วงแรกนะครับทั้งคู่ก็ยังคงมีแรงดึงดูดทางด้านร่างกายและจิตใจกันอยู่ครับถือได้ว่าเป็นรักที่เร่าร้อนที่หาได้ยากในราชวงศ์มากเลยนะครับในยุคนั้นแต่ก็น่าเสียดายนะครับหลังจากนั้นไม่นานครับความสุขสมรสก็กลายเป็นฝันร้ายเมื่อฟิลิปนะครับที่ได้ฉายา The Handsome เขาก็ขึ้นชื่อว่ามีความเจ้าชู้ครับแล้วก็มักแอบมีความสัมพันธ์นอกสมรสกับสตรีนางอื่นๆในราชสำนักครับทำให้เจ้าหญิงฮวนน่าครับเริ่มเกิดความหึงหวงรุนแรง ความรักที่เธอมีให้สามีอย่างมากครับเริ่มกลับแปลเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดเมื่อเห็นการทรยศของสามีซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับทำให้เกิดภาพในราชสำนักนะครับแล้วก็มีข่าวลือในเรื่องของอารมณ์ที่ผิดปกติของเจ้าหญิงฮวนน่าเริ่มแพร่กระจายออกไปครับจนถูกตีความเป็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความวิกลจริตขึ้นจากเทพนิยายดิสนีย์นะครับตอนนี้เริ่มกลายเป็นละครหลังข่าวแล้วนะครับความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดนี้นะครับค่อยๆทำให้ชื่อเสียงของเจ้าหญิงฮวนน่าเนี่ยเปลี่ยนจากการเป็นเจ้าหญิงนักการทูตผู้ฉลาดเฉลียวครับสู่การเป็นหญิงที่ถูกเล่าขานว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ขณะที่ฟิลิปเองนะครับก็ใช้ความอ่อนแอทางด้านอารมณ์ของเจ้าหญิงฮวนน่าเนี่ยแหละครับเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจทางการเมืองให้กับตนทั้งคู่นะครับมีทายาทด้วยกันทั้งสิ้นหกพระองค์ครับหนึ่งในนั้นก็คือจักรพรรดิชาลส์ที่ห้าครับจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในยุโรปเลยอย่างไรก็ดีนะครับมีนักประวัติศาสตร์หลายคนเนี่ยมองว่าเจ้าหญิงฮวนน่านะครับหรือพระราชินีฮวนน่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ทรงเป็นบ้าครับแต่กลับถูกวาดภาพให้เป็นเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เธอเนี่ยได้ครองอำนาจจนสุดท้ายครับความทุกข์ในชีวิตสมรสก็กลายเป็นชนวนที่ทำให้เจ้าหญิงฮวนน่าเนี่ยถูกจดจำว่าลาโลกาหรือ The Mad นั่นเองครับ ในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ นะครับ เมื่อพระนางอิซาเบลลาที่หนึ่งแห่งคาสติลครับสิ้นพระชนม์ลง สิทธิ์ในการครองราชบัลลังก์ครับก็ตกลงมาสู่พระธิดาอย่างเจ้าหญิงฮวนน่าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับบรรดาพี่ๆของพระนางครับก็ได้ทยอยกันสิ้นพระชนม์ไปก่อนวัยอันควรทำให้รัชทายาทอันดับแรกสุดในตอนนั้นครับก็คือเจ้าหญิงฮวนน่านั่นเอง นอกจากนี้นะครับก่อนสิ้นพระชนม์พระมารดาอิซาเบลล่าเนี่ยก็ได้ทรงกำหนดไว้ในพินัยกรรมของพระนางอย่างชัดเจนเลยครับว่าต้องการให้เจ้าหญิงฮวนน่าเนี่ยขึ้นเป็นผู้สืบราชบัลลังก์คาสติลต่อและเป็นผู้สืบทอดราชวงศ์ทัสทามาราต่อไปทำให้เจ้าหญิงฮวนน่านะครับจึงได้ขึ้นเป็นราชินีแห่งคาสติลครับคือสมเด็จพระราชินีฮวนน่าที่หนึ่งแต่อย่างไรก็ดีครับในความเป็นจริงนั้นการขึ้นครองราชย์ของพระนางเนี่ยกลับไม่ได้ทำให้พระนางครับได้อำนาจการปกครองแม้แต่นิดเดียวทันทีที่พระราชินีอิซาเบลล่าสิ้นพระชนม์นะครับก็เกิดการแย่งชิงอำนาจครับระหว่างพระเจ้า Ferdinand แห่งอารากอนผู้เป็นพระราชบิดาผู้ที่ไม่ได้ต้องการจะสูญเสียอำนาจในคาสติลไปหลังจากที่พระมเหสีของพระองค์สิ้นพระชนม์ครับพระองค์จึงต้องการที่จะปกครองดินแดนแห่งนั้นต่อเช่นเดียวกันครับกับฟิลิปส์นะครับหรือ Philip the Handsome พระสวามีของเจ้าหญิงฮวนน่าหรือพระราชินีฮวนน่าเนี่ยในฐานะดยุคแห่งเบอร์กันดีนะครับแล้วก็เป็นรัชทายาทแห่งฮับสบวกเนี่ยพระองค์ก็ต้องการที่จะมีอำนาจในคาสติลเช่นเดียวกันทั้งสองฝ่ายครับก็เลยอ้างว่าพระราชินีฮวนน่าครับมีความไม่เหมาะสมในการปกครองเพราะว่าเป็นบ้าและก็มีปัญหาทางด้านพระสติอีกทั้งยังมีความไม่มั่นคงทางด้านจิตใจอีกด้วยแม้พระราชินีฮวนน่านะครับจะถูกสถาปนาขึ้นเป็นราชินีแห่งคาสติลและลีออนอย่างเป็นทางการแล้วแต่พระนางครับแทบไม่เคยได้ออกนโยบายต่างๆใดๆด้วยพระองค์เองเลยการตัดสินใจด้านการปกครองนะครับก็จะอยู่ในมือของพระเจ้า Ferdinand หรือฟิลิปส์เนี่ยแทบได้ว่าเกือบทุกเรื่องเลยครับทำให้บทบาทของพระราชินีฮวนน่าในสายตาของการเมืองตอนนี้นะครับ เธอไม่ใช่ผู้ปกครองครับ แต่เธอเป็นเพียงแค่เบี้ยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้ฮับสบวกเนี่ยสามารถสืบอำนาจในสเปนได้ และภาพราชินีผู้เป็นบ้าเนี่ยจะถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อทำให้กีดกันเธอเนี่ยออกจากอำนาจได้อย่างถูกต้องตามเหตุผลเลยครับ ในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยหก ครับ ฟิลิปส์ the Handsome หรือฟิลิปรูปงามเนี่ยได้สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันที่เมืองเบอร์โกสครับทำให้ราชินีฮวนน่าของเรานะครับได้กลายเป็นราชินีม่ายแห่งคาสติลครับด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่แทนที่เธอครับจะได้ขึ้นครองอำนาจอย่างจริงจัง พระบิดาของพระองค์ครับคือพระเจ้า Ferdinand ที่สองแห่งอารากอนเนี่ยก็กลับเข้ามาควบคุมราชบัลลังก์คาสติล โดยอ้างว่าพระราชินีฮวนน่าเนี่ยมีความบกพร่องทางพระสติ และไม่เหมาะสมจะปกครองต่อ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้า นะครับ พระเจ้า Ferdinand ครับทรงตัดสินใจกักขังลูกสาวของพระองค์ครับไว้ที่พระราชวังตอดิซิลาสครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับ พระราชินีฮวนน่าเนี่ยก็ไม่เคยที่จะมีเสรีภาพอีกเลยครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ พระราชวังตอดิเซราสเนี่ยก็ไม่ได้ใช่พระราชวังหรูสำหรับพระราชินีนะครับ แต่กลายเป็นเพียงคุกที่เย็นชาครับ ที่พระราชินีฮวนน่าเนี่ยถูกจำกัดอิสระเอาไว้ พระนางครับอยู่ในห้องเล็กๆ ถูกควบคุมโดยทหารและข้าราชบริพารที่คอยเฝ้าดูเนี่ยทุกการกระทำ โดยระยะเวลาเนี่ยกว่า สี่สิบ ปีเลยครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเกือบครึ่งชีวิตของพระนางเลย พระนางนะครับไม่มีอำนาจทางการเมืองใดๆเลยครับ ถูกจำกัดการพบปะกับบุคคลภายนอก และยังคงต้องใช้ชีวิตด้วยการสวดมนต์ ซึ่งบางครั้งนะครับก็อาจจะเริ่มมีการแสดงพฤติกรรมแปลกๆ จากความเครียดและความโดดเดี่ยวนั่นเอง พระราชินีฮวนน่านะครับมีลูกกับฟิลิปส์เนี่ยถึง หก คนครับ แต่เมื่อเธอถูกกักขังนะครับ เธอก็แทบไม่ค่อยได้พบกับลูกๆเลย โดยเฉพาะพระเจ้าชาลส์นะครับ ซึ่งภายหลังคือจักรพรรดิชาลส์ที่ห้าครับ พระเจ้าชาลส์เนี่ยห่างเหินจากพระมารดาเนี่ยตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เลยครับ พระองค์ถูกเลี้ยงดูที่เนเธอร์แลนด์นะครับ เมื่อพระองค์ได้เสด็จกลับมาเป็นกษัตริย์ของสเปนเนี่ยก็ไม่ได้คืนอำนาจใดๆครับให้แก่พระมารดา แถมก็ยังคงกักขังพระนางครับไว้ต่อดังเดิม ขณะที่ลูกคนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเอเลนอร์ส เฟอร์ดินานด์ แคทเธอรีน ส่วนใหญ่ครับถูกส่งไปแต่งงาน และตั้งหลักในราชสำนักอื่นๆ จึงเรียกได้ว่าพระราชินีฮวนน่านะครับ เหมือนแทบจะถูกตัดขาดจากครอบครัวเลยครับ แม้จะมีชีวิตอยู่ในฐานะราชินีโดยชอบธรรมก็ตามครับ ตลอดเวลาที่ถูกกักขังนะครับ พระราชินีฮวนน่าเนี่ยต้องทรงใช้ชีวิตท่ามกลางความหนาวเหน็บของกำแพงหิน เสียงสวดมนต์ และเสียงเงียบงันของความโดดเดี่ยว พระนางครับมีอายุยืนถึง เจ็ดสิบห้า พรรษา และสิ้นพระชนม์ลงในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่พระราชวังตอดิเซลาสครับ ในฐานะราชินีที่ครองบัลลังก์ตามกฎหมาย แต่ไม่เคยได้ครองอำนาจจริงเลย แม้แต่ครั้งเดียว พระราชินีฮวนน่าแห่งคาสตีลนะครับสิ้นพระชนม์ลงในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับหลังจากถูกกักขังอยู่ในพระราชวังเนี่ยเกือบทั้งชีวิต จากหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งครับเคยเป็นความหวังแห่งราชวงศ์คาทอลิกกลับกลายต้องเป็นนักโทษที่ไร้อิสรภาพและไร้อำนาจ โลกจดจำเธอไว้ด้วยสมญานามฮวนน่าลาโลกาฮวนน่าผู้เป็นบ้า แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายส่วนครับกลับชี้ว่าจริงๆแล้วพระนางเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นบ้านะครับหากแต่ถูกสร้างภาพขึ้นมาครับเพื่อเป็นข้ออ้างให้กับพ่อและสามีของตัวเอง หรือแม้กระทั่งลูกชายครับเพื่อกีดกันเธอเนี่ยออกจากอำนาจที่แท้จริง พระนางครับเป็นตัวอย่างของสตรีในยุคกลางจนถึงต้นยุคใหม่ครับที่แม้จะมีสายเลือดราชวงศ์มีสิทธิ์ในบัลลังก์อย่างเต็มที่ แต่ก็กลับไร้พลังในเกมการเมืองของผู้ชายฮวนน่าแห่งคาสตีลครับไม่ได้ถูกจดจำในฐานะราชินีผู้ปกครอง แต่ในฐานะราชินีผู้ถูกกีดกัน เธอคือเหยื่อของความรักที่ไม่ซื่อสัตย์และการเมืองที่โหดร้าย แม้เธอนะครับจะสวมมงกุฎแต่เธอครับกลับไม่เคยถืออำนาจที่แท้จริง และนี่ครับคือโศกนาฏกรรมของราชินีผู้ถูกจารึกว่าฮวนน่าลาโลกา ทั้งที่แท้จริงแล้ว เธอเป็นเพียงแค่สตรีที่ถูกใส่ร้ายในประวัติศาสตร์เท่านั้นเอง เอาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ บอกเลยครับว่าเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้นะครับน่าสงสารเหมือนกันเนาะเริ่มต้นเหมือนจะเริ่มต้นจากการเป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ได้แต่งงานและมีชีวิตเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยาย แต่ก็กลับต้องโดนเกมของความรักและอำนาจเนี่ยย้อนกลับมาทำลายตัวเอง นี่คือเรื่องราวที่ถือได้ว่าเศร้าเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และนี่คือ The D Podcast เรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่า